สวัสดีจ้าคำแพงสบายดีแล้ว สบายดี สวัสดีจ้าสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้แม่เพนอยู่ที่วัดปู่40นะคะ นี่ค่ะก็มาเจอหลายๆช่องนะคะ ช่อง YouTube ช่องดอลลาร์ channel มดมัด channel เนาะ มีประหัดแล้วก็เพชรผ้ารวยค่ะ อยู่นี่เบิดเนาะช่อง YouTube อยู่นี่หมดเลย ทีมงานเจแดงเนาะ สวยไหนสวยอยู่ไหนสุดสวยอยู่ไหน ฮะเอ๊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 ะอย่าไปเล่นลูกสกปรกอย่า
สวยแล้วไปเล่นแหน่มือแหม คันสวยแล้วคือสิไปเล่นเล็บล่ะเล็บมือแหม
เออ มือบ่สวยแล้วบาทนี่
เอ๊ะบ่สวยแล้วบาดนี้บ่สวยแล้วดำแล้วบาด
มามา ลุกมา คำแพงแกงส้มจะพาคำแพงไปซื้อของก็เลยมากับพอเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่วัดปู่40เนาะมาตามให้ถึงที่เลยวันนี้เนาะเมื่อวานนี้บอกเข้าเนาะค่ะแต่ว่า มื้อนี้มาตามขอให้เขาเด้อเนาะแต่ทั้งสามน้อยเนาะ เดี๋ยวได้ของปู่40มาแล้วแม่เพ่นจะให้เบิ่งเนาะแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ เบิ่งนำกันค่ะ
กินบ่น้ำได้เอา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอย วันที่26เนาะค่ะสิงหาคม2566เนาะค่ะของปู่40วันนี้ ให้มาวิ่งลูดเด่น0กับ1เนาะค่ะวันนี้ให้วิ่งลูดเด่น0กับ1เนาะ กะจับคู่ให้02 04 0
อันนี้ลูกสองอย่างนี้
03 04 05เนาะ แล้วก็12 13 14 15ค่ะ เน้นให้02แล้วก็05 12แล้วก็15เนาะ วันนี้ปู่ คัดเน้นๆมาให้เนาะค่ะ
บ่เล่นวัดไปดูเพียงกาแฟโอวัลตินกู
นี่ค่ะ
ซื้อมาไว้ตัวเพียง
ฮานอย แม่นๆของปู่
ซื้อมาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกู
40 นะคะ
นี่แม่ดอน อันลูกสองอย่างตัวนี้
วิ่งลูดเด่น 0กับ 1เนาะวันนี้เด่น0กับ1ค่ะ
มันอันเดียวกันอยู่ ฮะ
กะจับคู่02
นี่
03 04 05เนาะแล้วก็ 12 13 14 15ค่ะเน้นที่02แล้วก็ 03 เน้น02แล้วก็05เนาะ
นี่มันนี่ลงอันหนึ่ง ลงอันนี้ก็ลงอีกได้บัดนี้ ฮะ
12แล้วก็15ค่ะวันนี้เนาะ
บอกแล้วเจ๊แดงเขาเรียกไง
ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้า
ประเทศเด็กใส่สองอย่าง บัดนี้ลงธรรมดากับมาลงอัน
แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนก็พาไปเบิ่งของ
นี่ลงธรรมดากับลง ธรรมดากับลง
พี่พหัสต่อนะคะของเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชต่อนะคะ
ลงสองอย่าง
วันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันจ้านี่ค่ะ
บ่อันนี้ยังบ่ผ่านแต่ว่าลงสองอย่าง
ตามนี้ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่ง
มี FC ฝากรายชื่อเนาะค่ะ มา
เหรียญซึ่งบ่ได้เงิน
เปิดดวงเนาะค่ะ สองคนเนาะ แม่เพ็ญก็ให้พี่ประหัสแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยพี่ประหัสจะทำพิธีเปิดดวงให้เนาะค่ะ
เดี๋ยวก็ลงคือของประจำ
ตามนี้เนาะค่ะ
นี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของพี่ประหัสค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ วันที่ 25 นะคะ ค่ะ พี่ประหัสให้มาค่ะ วิ่งรูดเนาะ วิ่งรูด 4 กับ 5 ค่ะ นี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 5 นะคะ ก็จับคู่ให้เข้าที่ 58 นะคะ นี่ค่ะ 58 ล่างเนาะ เข้า 58 ตรงๆ ค่ะ พี่ประหัสเข้ามาแล้วสามงวดเนาะ ติดกันเนาะ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เข้านะคะ ส่วนฮานอยเนาะ ฮานอยของพี่ประหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยของพี่ประหัสเนาะ ฮานอยของพี่ประหัสเมื่อวานนี้ไม่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 5 กับ 2 เนาะ กะเข้าที่ 5 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูด 5 กับ 2 กะเข้าตัววิ่งตัวรูด 5 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ มันเมื่อวานนี้ ส่วนฮานอย ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 5 จับตัววิ่งตัวรูดให้ 9 กับ 5 เนาะ เข้าที่ 5 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ บ่มี 54 เนาะ มีแต่ 53 55 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาเนาะของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 0 กับ 4 เนาะค่ะ เข้าที่ 0 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดสิไปให้เนาะ 03 เนาะ เพราะว่าออกสองงวดติดกันแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยของเซียนโคราชเมื่อวานนี้วิ่งรูด 5 กับ 4 5 กับ 4 เข้าทั้งสองตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะ ก็คือ 54 ค่ะ น้อย VIP ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของปู่ 40 ให้วิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะค่ะ กลับมาที่ 5 ค่ะ เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ฮานอยเนาะฮานอยของปู่40เมื่อวานนี้ให้1กับ7บ่เข้าเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดกับบ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้เนาะ ของปู่40ไม่เข้าค่ะฮานอยวันนี้เมื่อวานนี้เนาะ ตามนี้เนาะ การมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยจ้า
วันผมก็เป็นวันผมก็ไม่ต้องไปหรอกไปทำไม
ให้ไปด้วยไง จะไปซื้อของด้วยไง
ซื้อของอะไรที่ไหน
ที่โลตัส
ซื้ออะไร
ซื้อของใช้ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของคุณฮานอยไม่เข้าจับมีแต่ตัวรูดเข้าอยู่แต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้า นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะของเซียนเชียงใหม่ให้มาวิ่งรูด2กับ3เนาะค่ะ เด่นที่3วันนี้เด่นที่3ล่อง2เนาะค่ะตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้2 3 2 4 2 7 2 8เนาะ3 4 3 7 3 8แล้วก็39เนาะ เน้นให้2 3แล้วก็2 8 3 8แล้วก็39เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ให้มา วิ่งรูด2กับ3จับคู่ให้2 3 2 4 2 7 2 8เนาะ3 4 3 7 3 8แล้วก็39เน้นที่2 3แล้วก็2 8 3 8แล้วก็39เนาะ มาต่อของพี่พหัสค่ะ ของพี่พหัสวันนี้ฮานอย วิ่งรูด6กับ8นะคะวันนี้6กับ8ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่6เนาะรอง8กระจับคู่ให้6 1 6 2 6 4 6 3 8 1 8 2 8 3แล้วก็8 4นะคะ เน้นให้ที่6 1 6 2 8 1แล้วก็8 3เนาะ แนวทางฮานอยของพี่ประหัสเนาะวันนี้ จับคู่มา6 1 6 2 6 4 6 3 8 1 8 2 8 3แล้วก็8 4นะคะ เน้นที่6 1 6 2แล้วก็8 1 8 3เด้อค่ะ เนาะ ตามนี้เนาะ ลูกชิ้นเฮาไข่มาก ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ เซียนโคราชนะบ่แม่นเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชเนาะ ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูด1กับ6เนาะ1กับ6เด่นที่1รอง6มื้อนี้เนาะ จับคู่ให้12 16 17 18เนาะ แล้วก็62 63 67แล้วก็69เน้นที่12แล้วก็17 62แล้วก็67เนาะ ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชนะคะ ให้มาวิ่งลูด1กับ6เด่นที่1รอง6จับคู่ให้12 16 17 18แล้วก็62 63 67 69เนาะ เน้น12แล้วก็17 62แล้วก็67เนาะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้เด้อจ้ะ ของสามเซียนนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ของพี่พหัสแล้วก็ของเซียนโคราชเนาะ ตามนี้เด้อจ้ะวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันจ้า โชคๆหมานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะรวยๆปังๆจ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า